เคสต่อไปนะคะ เป็นเคสที่ สิบสาม ก็เป็นคนที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการกินยาคุมกำเนิดนะคะ คนนี้เพิ่งเริ่มกินยาคุมกำเนิดแบบ ยี่สิบแปด เม็ด หรือก็คือยาฮอร์โมนเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วก็มีเม็ดแป้ง เจ็ด เม็ด คนนี้พอกินไปจนเม็ดแป้งหมด เมนยังไม่มา ก็เลยสงสัยว่าเขาควรจะรอเมนมาก่อน แล้วค่อยกินยาคุมแผงต่อไป หรือว่าเขาสามารถกินยาคุมกำเนิดไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องประจำเดือนนะคะคำตอบก็คือในการกินยาคุมกำเนิดแผงที่ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆเนี่ย เรากินตามแผงไปเลยค่ะ เราไม่ต้องสนใจประจำเดือน ก็คือถ้ามันเป็น ยี่สิบแปด เม็ด เราก็กิน ยี่สิบแปด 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 เมนจะมาตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นแผง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กิน ยี่สิบเอ็ด เว้น เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เว้น เจ็ด ไปเรื่อยๆ เมนมาตอนไหนก็ตอนนั้น ซึ่งในช่วงเดือนแรกๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าร่างกายก็กำลังปรับเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอยู่ก็ให้บันทึกประจำเดือนไว้ด้วยว่ามันมาช่วงวันไหน แต่ว่าถ้าเกิดกินไปแล้วปรากฏว่าเฮ้ยทำไมเมนไม่มาสักทีหรือว่าเมนมายังรวนอยู่มากๆ อันนี้ก็เอาข้อมูลที่เราจดไว้เนี่ยไปปรึกษาหมอสูตินรีนะคะ ให้เขาช่วยดูนิดนึงว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นย้ำอีกที กินตามแผงไปเลย ยี่สิบแปด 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 ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ด ไม่ต้องสนใจประจำเดือน ขอแค่บันทึกไว้นะคะ